สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านนะครับสวัสดี เอฟ ซี พ่อพ่อเป็นแม่ เอฟ ซี ทางบ้านรักที่สนุกนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ กันยามตอนเช้านะครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านนะ ทุกท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่กับซอนโจ้สายเลยนะครับอากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ มากรีดยางกันนะครับ ตอนนี้ก็กรีดยางเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว พา เอฟ ซี ชมวิวกันนะครับ ผมพาไปดูวิว อยู่ไร่อยู่สวนอยู่หลังภูนะครับ ผมบรรยากาศกันนะครับ พี่น้อง ฝากทำติดตามคลิปฝากทำไปดูไลฟ์สดกันด้วยครับผมพาไปดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับจากซองโจ้สาลินนะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งมันรักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม บรรยากาศกันนะครับพี่น้อง กันยำ ตอนสลอสลานะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้โจ้สายหลุยด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูคลิปกันด้วยนะครับพี่น้อง นี่นะครับผมบรรยากาศนะครับผม ตอนนี้ก็แดดออกแล้วนะครับผมนี่แดดออกแล้วนะครับผมเริ่มสายแล้วนะครับ ดีนะครับเรามากรีดตีห้าค่อนแจ้งนะครับ เอฟ ซี เนาะ ฝากเข้ามาดูไลฟ์สดเข้ามาดูคลิปช่วยติดตามคลิปกันด้วยครับผมอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้โจ้สายเลยครับวันนี้เราเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผม บรรยากาศยามตอนเช้านะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านรักทุกท่านทุกคนนะครับวันที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม ยังไม่ใช่เลิกทำ YouTube นะครับทำเบอร์เดินนะครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ของลุงของป้าแตงนะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันตั้งนานด้วยนะครับ บรรยากาศนะครับผมอยู่ไร่อยู่สวนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวกลับถึงบ้านเดี๋ยวลงคลิปให้ดูนะครับผม ช่วยให้ติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม นี่ยางปัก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 อยู่นะครับผม ขามินิขามส้มเป็นดวงนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับน้ำยางก็ออกดีนะครับผม อย่ายังไม่หยุดเลยครับ เอฟ ซี นี่นะครับผม กรีดตีห้าค่อนแจ้งนะครับผม ดูเด้อ เอฟ ซี นี่น้ำยางนะครับผม นี่นะครับ เอฟ ซี น้ำยาของเรานะครับผมยาปอกปอกเองนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับขอขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับจากซอนโจ้สายเลยนะครับขอบคุณครับ